สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราอยู่กันกับ mini world creata นะครับและเรากำลังจะมาเพิ่มรูปแบบนะทุกคนนะของด่านคุกกี้นะครับที่เราทำไว้นะทุกคนนะ เรามานับกันนะครับทุกคนครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเป็น8นะทุกคนนะ8คูณ8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้จะเป็นตรงกลางนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้น พี่ก็อาจจะแบบ ให้คนมาเกิดอ่ะ เวลาแบบเข้าด่านมาจะให้มาเกิดตรงนี้นะครับทุกคนครับเพราะว่า มันจะอยู่กลางๆนิดนึงนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นทุกคุกกี้จะมาเกิดตรงนี้นะครับมันจะเกิดตรงนี้แล้วมันจะยืนได้แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ <laughs> โอเคมาเรามาทำลายอื่นนะครับนอกจากลายร่มอันนี้นะครับทุกคนครับดูว่าจะมีลายอันไหนอีกบ้างนะครับเริ่มจากถ้าใครโชคดีได้แบบลายง่ายๆนะทุกคนนะนี่คือลายง่ายๆก็คือลายสามเหลี่ยมครับ อันนี้ง่ายสุดละเพราะมาถึงก็อย่างนี้เลยนะทุกคนนะ นี่ครับ สามเหลี่ยมแหลมๆขึ้นไปนิดนึง มีแบบ ยืดออกมาประมาณนี้อันนี้คือสามเหลี่ยมนะครับทุกคนครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวข้างบนนี้ขอเจาะทะลุขึ้นไปนิดนึงเพราะว่า เดี๋ยว ใส่ได้ไอ้นี่ก่อนครับทุกคนครับ จริงๆพี่สามารถไอ้นี่ได้เลยนะเนี่ยใช้แปรงนะครับทุกคนครับ แล้วก็ป๊าบเข้าให้นะทุกคนนะแล้วก็ดึงขึ้นมาครับแบบนี้ครับแล้วก็เติมเข้าไปนะทุกคนนะคัสตอมนะครับนี่มันก็จะใส่ตรงที่ว่างๆให้เราครับทุกคนครับเนี่ยเราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับทุกคนครับนี่สามเหลี่ยมเนาะ นี่เดี๋ยวขอนิดนึงก็คือ มาติดหัวจะทำสูงทับกันขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเวลาใช้งานจริงจะสุ่มนะครับเราจะใช้ฟังก์ชันในการย้ายบล็อกนะทุกคนนะที่มันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับ ย้ายเอาขึ้นไปไว้ข้างบนนั่นเองนะครับ เอาแปะด้านนี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันถึงตรงไหนนะครับทุกคนนะป๊าบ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  ป๊าบ ถึงสุดแล้วเนาะ มานี้นะครับ จึ๊บ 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 ตรงนี้นะครับทุกคนครับยัดขึ้นไป ยัดเข้าไปในรูนี้ได้ครับ แบบนี้ครับแล้วก็จะได้ลบได้นะทุกคนนะเนี่ยมันก็จะได้เป็นหลุมขึ้นมาแบบนี้ครับเดี๋ยวเวลาเราทำเราจะได้แบบ ขยายขึ้นไปข้างบนได้ เราจะมีทั้งหมดสักประมาณ10แบบนะทุกคนนะ1 2 3 4 5 6 7นะครับทุกคนครับโอเคทำไปเยอะๆแล้วกันทุกคนทำไปเยอะๆแล้วกันเอาขยายด้านข้างอีกนิดนึงด้วย ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปแล้วหัวชนลงไม่ได้นะครับทุกคนครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ยทะลุถึงลาวาเลยเฮ้ย นี่ไม่ได้แล้วนะครับทุกคนครับอ่ะ แค่ตรงนี้นะครับทุกคนครับ ตายละโดนลาวาทะลักครับทุกคนครับแปะไว้ก่อน โอ้โห อ้าว มันจะได้ถึง10ไหมเนี่ย ความสูงเหมือน ไปไม่ถึงเอาได้กี่แบบก็เอาเท่านั้นละกันนะทุกคนนะได้กี่แบบเอาเท่านั้นละกัน เริ่มจากสามเหลี่ยมนะครับทุกคนครับต่อไปนะทุกคนนะก็จะเป็นวงกลมนั่นเองนะครับวงกลมวงกลม มีสามเหลี่ยมแล้วก็ต้องมีวงกลมครับทุกคนครับ วงกลมกับสามเหลี่ยมนี่พี่ว่าเผลอๆนี่ สามเหลี่ยมอาจจะยากกว่าวงกลมอีกนะเนี่ย ทำไมมันไม่กลางวะ มันต้องแบบยืดออกมาอย่างนี้เฮ้ย มัน8ไม่ใช่เหรอ1 2 3 4 5 6 7 8ตรงเนี้ยคือกลาง แล้วทำไมด้านนี้มันไม่กลาง อ๋อมันไปสุดขอบ วางผิดครับทุกคนครับ วางผิดวางผิด แบบนี้นะครับทุกคนครับอันนี้ คือวงกลมนะทุกคนนะวงกลมนะครับ อันนี้ง่าย <laughs> ในของจริงนี่วงกลมมันเหมือนมันจะยากเพราะมันต้องทำมุมโค้งใช่ไหมทุกคน แต่สามเหลี่ยมนี่น่าจะเป็นอันที่ง่ายที่สุดนะครับทุกคนครับแต่พอมาในเกมนี่ มันก็พอๆกันนะแต่วงกลมมันมีที่ยืนมากกว่า แต่มันอาจจะทำให้พลาดก็ได้ทุกคนเพราะมันอาจจะกินเข้าไปในวงกลมแล้วก็ทำให้ ระเบิดตายนะครับทุกคนครับเนี่ยห้ามเหยียบอันตรงกลางนะทุกคนนะถ้าอันตรงกลางนี่เหยียบได้3ครั้งใช่ไหมที่เราตั้งไว้นะครับถ้าเกิน3ครั้งมันจะแตกออกนะครับ ง่ายสุดจริงๆแล้วคงจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ มีสี่เหลี่ยมให้ ด้วยนะครับทุกคนครับสี่เหลี่ยม แต่ว่าถ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยเราทำใหญ่ขอบไปเลยเนี่ย <laughs> มันก็จะง่ายเกินไปเราก็เอาประมาณแบบนี้แล้วกัน2แถวนะครับให้มันยากขึ้นมานิดนึงนะครับให้มันยากขึ้นมานิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยมาชำแหละนะทุกคนนะมานับดูว่า ในแต่ละอันนั้น มีอะไรบ้างนะครับทุกคนครับ วางเป็นแบบอันเปราะไว้ข้างนอกนะทุกคนนะอันเปราะนี่คือเหยียบปุ๊บแตกปั๊บนะครับทุกคนครับ อย่าลืมว่าเหยียบปุ๊บแตกปั๊บมันมืดนะทุกคนนะเดี๋ยวเอาบล็อกแสงมาแปะนิดนึง ว่ามองไม่เห็นครับ แปะไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน อ่ะ มีสามเหลี่ยมมีวงกลมมีสี่เหลี่ยมนะครับทุกคนครับอันนี้คือแบบง่ายแล้วก็มีรูปร่มมีดาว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 นะครับทุกคนครับจะทำยังไงให้มันออกมาเป็นดาวดีวะเฮ้ย มันดาววะเนี่ย อย่างนี้แล้วกันอย่างนี้แล้วกัน อันนี้เป็นรูปดาวนะครับทุกคนครับ มันดูไม่เป็นดาวเลยมันดูไม่เป็นดาวเลยมันไม่ระยิบระยับพอ เอาอย่างเงี้ยแหละทุกคนเป็นแง่ง4อัน อันนี้คือสมมุติว่าเป็นดาวแล้วกัน <laughs> จึ๊บเขาให้นะครับทุกคนครับ ปึ๊บเขาให้นะครับ แล้วก็เติม custom เติมไอ้นี่ลงไปนะครับจึ๊บเขาให้เป็นรูปนี้นะทุกคนนะอันนี้คือดาวนะครับดาวในแบบของเรา วันนี้เหมือนยากอ่ะเพราะว่าต้องเหยียบเยอะมากนะทุกคนนะยากกว่าไอตัว ร่มอีก ร่มยังไม่ต้องเหยียบเยอะขนาดนี้หรือเปล่า ทำให้มันง่ายขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงดีไหมถ้าสมมติว่าพี่ใส่ลงไปตรงมุมแบบนี้ มันก็จะคล้ายกับสี่เหลี่ยมที่มีแง่งยื่นออกไปอะนะ เพิ่มความยากให้อีกนิดนึง โดยการใส่ลงไปตรงนี้ มันกลายเป็น อันนี้ยากมากเลยอ่ะอันนี้เหมือนกลายเป็นเป้าไปแล้วครับทุกคนครับนี่กลายเป็นเป้าไปแล้ว เป็นรูปเป้า อันนี้ยากเลยนะอันนี้ยากเลยเพราะว่ามันมีแบบต้องเข้ามาเหยียบตรงกลางด้วยนะทุกคนนะใครได้อันนี้นี่คือซวยมาก อันยากๆนี่เอาไปไว้ทีหลังเพราะฉะนั้นเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอาแบบง่ายๆก่อนเอาแบบง่ายๆก่อน เอาแบบง่ายๆก่อน ประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคนครับ อันต่อไปนะครับทุกคนครับ อันต่อไปก็คืออันแบบเมื่อกี้เลยนะทุกคนนะก็คือให้มันดูยากขึ้นครับทุกคนครับให้มันดูเป็นวงกลมล้อมรอบแบบนี้ครับมีให้ไปเหยียบตรงกลางนะทุกคนนะแต่ว่าข้างนอกต้องห้ามเหยียบครับกลายเป็นแบบนี้นะทุกคนนะเป็นวงกลมแล้วมีเป้าอยู่ด้านตรงกลางครับทุกคนครับ แล้วก็เติมขึ้นมานะทุกคนนะชุบเข้าให้นะครับ custom นี่นะ sugar block 1นะครับเป็นไงนี่เป็นวงกลมแล้ว มีเว้นตรงกลางนะครับทุกคนครับวงกลมมีเว้นตรงกลางแล้วมันก็ต้องมีสามเหลี่ยมแบบยากๆครับทุกคนครับก็ต้องมีสามเหลี่ยมยากด้วย สามเหลี่ยมยากก็คือนี่ครับทุกคนครับ สามเหลี่ยมแบบ โบเบ แบบโบเบ แบบนี้ครับทุกคนครับ <laughs> แบบสามเหลี่ยมแบบโบเบ จึ๊บ จึ๊บเข้าไปนะครับทุกคนครับ นี่มันแล้วแต่ดวงจริงๆนะบอกเลยว่าแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับทุกคนครับเนี่ยสามเหลี่ยมแบบโบเบครับ นี่วงกลมโบเบสามเหลี่ยมโบเบแล้วต่อไปก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบโบเบนะครับทุกคนครับ โอ้สี่เหลี่ยมโบเบนี่ก็อาจจะง่ายนิดนึงนะอาจจะง่ายนิดนึงเพราะว่าแค่เดินลัดตรงกลางนะครับทุกคนครับแค่เดินลัดตรงกลาง ก็พอได้นะทุกคนนะ แบบนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวพอเล่นจริงจะทำได้กันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มีความรู้สึกว่ามันยากอ่ะ ยุบก็ให้นะครับเติมลงไปนะครับ คัสตอมนะครับทุกคนครับ ต่อไปครับทุกคนครับมีสี่เหลี่ยมโบเบแล้วอันสุดท้ายก็คือดาวแบบมีโบเบที่เมื่อกี้เลยนะทุกคนนะ ยิงชิ่งออกมาครับแล้วก็เว้นอย่างนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นอันที่ยากที่สุดละ อันที่ยากที่สุดน่าจะเป็นอันนี้นะทุกคนนะ แบบนี้นะครับนี่ ดาวแบบโบเบนั่นเองนะครับทุกคนครับ จึ๊บ จึ๊บเข้าให้นะครับทุกคนครับแล้วก็จึ๊บเข้าให้นะครับเติมครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับ เนี่ยเราจะได้มาทั้งหมดกี่แบบเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9แบบนะครับทุกคนครับ 1 2 3 5 6 7 8 9นะทุกคนนะ9นะครับ9นะไม่ถึง10นะครับทุกคนครับ เอาอีกสักอันหนึ่งไหมเอาอีกสักอันหนึ่งไหมเอาอีกสักอันหนึ่งไหม ให้มันถึง10นะครับทุกคนครับอันนี้ก็คือร่มนะครับทุกคนครับแต่จะเป็นร่มแบบ อยากให้มันยากนะครับทุกคนครับอยากให้มันยากนะครับ จึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กนะครับทุกคนครับนี่ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก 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 โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ มันแบบ มองพอออกไหมพอมองออกไหมนี่คือร่มนะครับทุกคนครับนี่คือร่มแต่ว่า พี่จะทำให้มันสุดขอบ ก็ให้มันยากขึ้นนี่ครับทุกคนครับเป็นร่มแบบมีโบโบนิดนึงครับทุกคนครับ อ่ะ ครบ10ละทุกคนครบ10ละ เติมเข้าไปนะครับ อ่ะเราได้บล็อกต้นแบบมาแล้วนะทุกคนนะ10แบบนะครับทุกคนครับ แล้วก็เดี๋ยวเวลาไปเล่นจริงนี่คือสุ่มนะสุ่มนะครับทุกคนครับ พอทุกคนมากดปุ่มนี้นะทุกคนนะพี่ก็จะใส่คำสั่งนะทุกคนนะเดี๋ยวจะอาจจะเขียนเป็นสคริปต์หรือว่าอาจจะใช้ trigger ก็ได้เดี๋ยวค่อยๆดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมีหลายอันอาจจะใช้เป็นสคริปต์ดีกว่าเพราะมันจะง่ายดีนะทุกคนนะนี่ครับพอคลิกลงไปปุ๊บ มันก็จะไป copy บล็อกตรงนั้นมานะครับแล้วก็ทำลายไอ้บล็อกที่เป็นฝาออกนะทุกคนนะบล็อกที่เป็นฝาก็คือบล็อก น้ำเงินตรงนี้นะครับก็จะหายไปแล้วก็จะมีคุกกี้อยู่ข้างล่างนะครับแล้วทุกคนก็จะต้อง เดินนะทุกคนนะ เดินผ่านเจ้าคุกกี้นั้น เหยียบเหยียบเหยียบให้มันแตกนั่นเองครับทุกคนครับให้มันเหลือแต่คุกกี้ที่เป็นรูปร่างที่เราต้องการนะครับทุกคนครับ และก็ใครทำได้นะทุกคนนะทุกคนก็จะถูก warp มานะครับใครผ่านก็จะถูก warp มาให้มาอยู่เตรียมตัวไปด่านต่อไปตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนครับนี่นะ ก็ส่วนใครที่ไม่ผ่านก็เตรียมตัวตกลาวาตายครับทุกคนครับแล้วก็จะมีเวลาด้วยนะ มีเวลาบังคับด้วยนะครับถ้าเวลาหมดก็คือตายเหมือนกันนะทุกคนนะเวลาหมดก็คือตายเหมือนกัน อันนี้มีทั้งหมด1 2 3พี่ก็อาจจะทำเป็นแถบเวลาไว้ให้นะครับทุกคนครับ แต่ว่าตอนที่ปั่นคุกกี้อยู่คงไม่มีใครมองเห็นเนาะ เดี๋ยวเป็นนับถอยหลังให้แล้วกันนะครับทุกคนครับ นับถอยหลังให้เพราะว่าเกมนี้มันมี timer countdown อยู่นะไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนครับจะทำเป็นตัวหนังสือ timer ขึ้นมาให้นะครับ คนที่ผ่านมาได้ก็ถึงจะมาเจอด่านนี้นะทุกคนนะด่านนี้นะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เสร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ